สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poposama นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Myth Wukong นะฮะ ก็ วันนี้จะมาเสนอ glitch ละกันเขาเรียก glitch เนาะเป็น glitch ที่เราสามารถ สาด spell ได้แบบว่า โดยไม่ต้องพึ่ง mana นะ ไม่มี mana ก็ สามารถสาด spell ได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ขั้นแรกเลยเราต้องใช้ ไอ้เนี่ย ไอ้ท่า เนี่ยเราต้องมีท่านี้ก่อนอันดับแรก เสร็จแล้วเราต้องมีไอ้ลูกนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ปกติมันก็จะเนี่ย แล้วมันกดไม่ได้เลยใช่ปะ มันกดไม่ได้ เราเก็บ ไอ้ลูกโฟกัสเนี่ยสองลูกใช่ไหม ผมเก็บสองลูก คราวนี้ วิธีทำก็คือ ตีตีตีแล้วก็ เดี๋ยวเรากด spell รัวๆเนี่ยแค่นี้ก็ติดแล้วนะ เนี่ย แล้วก็ปล่อย โอ้ เนี่ย Cloud Step ปึ๊บ Cloud Step เนี่ย เดี๋ยวอย่างงี้ เนี่ยไปเรื่อยๆ กลายเป็นเกม easy ไปเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองเอาไปทำดูแล้วกัน หรือใครแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ท้าทายก็ ไม่ต้องไปทำก็ได้ครับ อันนี้แค่แบบว่าผมบอกให้รู้เฉยๆว่ามัน ตอนนี้มันยังมี glitch นี้อยู่นะก็ กลายเป็น easy game ไปเลยนะ ยังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Poposama ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นอีก glitch หนึ่งที่ประหลาดดี แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับทำไม่ยากด้วย แค่มีไอ้ลูกเนี้ย สองลูก แล้วก็บิน แล้วก็กด spell รัวๆ พอลงมาปุ๊บจิตก็ติดเลย แค่นี้แหละ ง่ายๆครับ โอเค ยังไงก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนมาสั้นๆ เป็น glitch ที่ ไปลองดูกันก็ได้ครับ แต่ผม แค่รู้แล้วก็เอามาทำให้ดูเฉยๆนะ มันไม่ได้ยากอะไรมากมายครับ โอเค วันนี้ไปละแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ